รีวิวแอปสตรีมเพลง สี่ แอปดัง มีความต่างกันยังไง และจะเสียเงินให้แอปไหนดี เชื่อว่าแต่ละคนน่าจะมีแหล่งฟังเพลงประจำของตัวเองกันอยู่แล้วนะคะ แต่ก็น่าจะเจอโฆษณากันอยู่บ่อยๆ ใครที่กำลังมองหาอยากจะได้แหล่งฟังเพลงแบบเสียงดี ไม่มีโฆษณามากวนใจ วันนี้นะคะต้นจะพาทุกคนมาดูความต่างของ สี่ แอปสตรีมเพลงยอดฮิต นั่นก็คือ Apple Music YouTube Music Spotify แล้วก็ JOOX ค่ะ วันนี้นะคะก็มีทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกันที่เราจะพูดถึงค่ะ อันแรกคือจุดเด่นและแนวเพลงนะคะ อันที่ สอง คุณภาพของเสียง สาม หน้าตาข้างในเป็นยังไงใช้งานยากหรือเปล่า และสุดท้ายคือราคาค่ะ เราไปไล่ดูทีละข้อกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ จุดเด่นและแนวเพลง เรื่องนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็รสนิยมของแต่ละคนเลย ซึ่งทุกแอปเนี่ยก็จะมีเพลงให้มาค่อนข้างหลากหลายอยู่แล้วนะคะไม่งั้นก็คงไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นสตรีมมิ่งเพลงถูกไหม แต่ว่าบางแอปนะคะก็อาจจะไม่มีเพลงที่เราอยากฟัง เพลงที่เราอยากฟังอาจจะไปอยู่ในอีกแอปหนึ่งก็เป็นไปได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะมีเหมือนๆกัน เดี๋ยวเราไปดูว่าแต่ละแอปมีจุดเด่นต่างกันยังไงบ้างดีกว่าค่ะ จุดเด่นอย่างแรกเลยนะคะ มีหมวดเรดิโอค่ะ ที่เขาจะมีคนมาคอยจัดเพลงให้เราฟังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย มีเป็นทั้งดีเจดาราดังๆ จากต่างประเทศ คอยหมุนเวียนมาจัดเพลงให้เราฟังตลอดนะคะ มีทั้งเพลงฮิตเพลงใหม่หรือจะเป็นเพลงคันทรีอันนี้ก็แล้วแต่ตารางเวลาที่เขาเตรียมไว้เลยค่ะ ต่อมานะคะมีความเป็นสากล โดยเฉพาะเพลงต่างประเทศเนี่ยมีให้ฟังเยอะมากๆ เราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขามีชาร์ตเพลงฮิตอะไรบ้าง ฟังอะไรกันเยอะๆค่ะ และอีกหนึ่งจุดเด่นนะคะก็คือ Exclusive Content ที่ค่อนข้างจะ worldwide ค่ะ อาจจะเป็นคลิปหรืออาจจะเป็นเพลงที่หาฟังได้เฉพาะใน Apple Music เท่านั้นหาฟังที่อื่นไม่ได้ และยังมีฟีเจอร์สามารถค้นหาเพลงด้วยเนื้อเพลงได้ด้วย แต่ก็อาจจะเน้นเป็นเพลงที่เนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่นะคะ ถัดมานะคะคือ YouTube Music จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือใช้ฐานข้อมูลเดียวกับแอป YouTube เลย เวลาที่มี เอ็ม วี เพลงใหม่ออกมานะคะ หรือว่าคนที่เราชอบเนี่ย cover เพลงลงใน YouTube เราก็จะสามารถฟังใน YouTube Music ได้ด้วย แล้วก็สามารถทำเป็น playlist เอาไว้ฟังสำหรับเราคนเดียวได้เลยค่ะ ตัวที่ สาม นะคะ Spotify จุดเด่นของเขาเลยเนี่ยที่หลาย ๆ คนพูดกันมานะ คือ เอ ไอ ของ Spotify นะคะที่ใช้ในการแนะนำเพลงค่อนข้างจะโดดเด่น ยิ่งเราฟังเพลงแล้วก็เลือกเพลงใน Spotify ไปเยอะ ๆ นาน ๆ เท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งแนะนำได้ตรงกับใจเรามากขึ้นเรื่อย ๆ เราก็จะได้ฟังเพลงในสไตล์ที่เราชอบนะคะ เป็นเพลงใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยฟังมาก่อน นอกจากนี้นะคะ บางเพลงเนี่ยเขาจะมีเบื้องหลังของเพลงนั้นๆ ให้เราดูด้วยทำให้เรานะคะจะได้อินกับศิลปินเพลงที่เราชอบไปพร้อมๆ กับผลงานเพลงของเขาเลยค่ะ ส่วน JOOX นะคะก็ค่อนข้างจะตีตลาดไทย มีเพลงไทยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งเพลงฮิตเพลงใหม่ เพลงเก่าก็มีด้วยมีหลากหลายแนวให้ฟังเลย เพลงต่างประเทศเองนะคะ ก็มีให้ฟังเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ฟีเจอร์ที่เด่นที่สุดของเขานะคะ ก็น่าจะเป็นการร้องเพลง cover ค่ะ ใครที่ชอบฟังเพลงไปด้วย แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยเนี่ยก็ต้องมาทาง JOOX เลยค่ะ เรื่องที่สองนะคะ คุณภาพของเสียง เรามาดูตามข้อมูลที่แต่ละค่ายได้บอกกันมาก่อนนะคะ ว่าคุณภาพเสียงของเขาเป็นยังไง จะเห็นได้ว่า YouTube Music และ Apple Music เนี่ยคุณภาพเสียงเท่ากันเลย ส่วน Spotify และ JOOX นะคะ คุณภาพเสียงเนี่ยจะดีกว่าขึ้นมานิดนึง แต่ว่า JOOX แบบ วี ไอ พี นะคะจะสามารถปรับเป็น Hi-Fi ได้ ตามเทคนิคแล้วเนี่ยคุณภาพเสียงก็จะเทียบเท่ากับเวลาที่เราซื้อ ซี ดี แผ่นมาฟังเลย แต่ข้อจำกัดนะคะก็คือมีให้เลือกฟังได้ไม่ครบทุกเพลงนะแบบ Hi-Fi เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่เพลงไทยค่ะ ถ้าใครสงสัยนะคะว่า เค บี พี เอส คืออะไร มันก็คือ Kilobit per second นะคะ หรือว่าเป็นค่า bit rate นะคะ ที่จะบอกให้เรารู้ว่าปริมาณข้อมูลที่ส่งมาให้เราฟังใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็แปลว่าถ้ายิ่งค่าสูงก็แปลว่ายิ่งจะเสียงดีเท่านั้นค่ะ ซึ่งจากที่ได้ลองฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะ บอกเลยว่าเปิดจากลำโพงมือถือเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างมากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเรื่องของคุณภาพเสียงนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราใช้ฟังด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็นความแตกต่างชัดเจน ก็ต้องไปเปิดฟังกับลำโพงในรถ หรือว่าเครื่องเสียงแบบใหญ่ๆนะคะ หรือว่าหูฟังเนี่ยก็ได้เหมือนกัน แต่อย่าลืมนะคะ ตอนที่ฟังเนี่ยต้องปรับเป็นคุณภาพเสียงสูงสุดด้วยนะ ถ้าใครเป็นกังวลเรื่องคุณภาพเสียงมากๆนะคะ แนะนำว่าไปทดลองใช้งานดูก่อนแต่ละแอปเขาก็จะมีโปรให้เราทดลองใช้ได้แตกต่างกันไปค่ะ ก็สามารถเลือกได้ตามความชอบเลย ข้อ สาม นะคะ มาดูหน้าตาของแอปข้างในกันบ้าง ดีไซน์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญในการเลือกใช้งาน บางคนเนี่ยก็อยากจะได้แอปที่หน้าตาสะอาดใช้งานง่ายนะคะ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่ายังไงก็ได้ไม่สนใจค่ะ นี่ก็เป็นหน้าแรกของทั้ง สี่ แอปนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละแอปเนี่ยก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปเลย การจัดวาง layout ของแต่ละแอปนะคะ ก็จะมีความคล้ายกันแต่จะมีของ JOOX ที่แตกต่างออกไปนิดหน่อย อาจจะด้วยความที่เขามีฟีเจอร์ค่อนข้างเยอะก็จะมีทั้งแบนเนอร์โฆษณา เพลงชาร์ตเพลงฮิตตรงนี้นะคะ เวลาตอนเติ้ลใช้เนี่ยก็จะมีงงเล็กน้อยนะคะว่าอะไรอยู่ตรงไหน และถ้าใช้แบบฟรีนะคะ ก็จะมีโฆษณาติดมาบ้างเล็กน้อยค่ะ ส่วน Apple Music YouTube Music และ Spotify จะมีความคล้ายๆกันค่ะ อย่าง Apple Music นะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะมีความเป็น Apple ขอบจะมนๆนิดนึงนะคะ รูปต่างๆก็จะมีความใหญ่ออกแบบมา art art หน่อยนะคะ Text อะไรเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ Apple เลยค่ะ และที่เพิ่มมาล่าสุดก็จะเป็นด้านบนนี้นะคะ เป็นแบนเนอร์อันใหญ่ๆค่ะสำหรับ Spotify นะคะ รูป playlist ของเขาเนี่ยก็จะมีความคุมโทนนิดๆ แล้วก็ออกแบบมาในสไตล์เดียวๆกันนะคะ อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นสำหรับของวงต่างๆ หรือว่าตาม mood tone อารมณ์เพลงต่างๆ ซึ่งก็จะปะปนกันไปนะคะ อยู่ในหน้าแรกของเขาเลย ใครที่ใช้จนชินแล้วเนี่ยเติ้ลว่าก็น่าจะดูง่ายนะ เพราะว่าเท็กซ์ของเขานะคะ ก็จะขึ้นคล้ายๆเดิมตลอดเลยค่ะ และ YouTube Music นะคะ อันนี้เนี่ยก็เหมือนกันรูปปกของ playlist จะมีความคุมโทนนิดๆนะคะ สวยดีนะ ความพิเศษของ YouTube Music เนี่ยก็คือเขาจะมีให้เราดูวิดีโอได้ด้วย และถ้าใช้เป็น YouTube Music Premium นะคะ ก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะดูเป็นวิดีโอหรือจะฟังแค่เพลงค่ะ มาในส่วนของหน้าเพลงที่เล่นบ้างนะคะ Apple Music YouTube Music และ Spotify สาม แอปนี้นะคะจะมีความคล้ายกันอยู่ก็คือขึ้นเป็นโปสเตอร์ของเพลง แต่ใน Spotify เนี่ยจะมีลูกเล่นเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ คือเวลาที่เล่นเพลงเขาจะมีภาพเคลื่อนไหวมาให้ด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นกิมมิคของเขาไม่ถึงกับเป็น เอ็ม วี นะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นฟีเจอร์เพิ่มเติมของแต่ละแอปแตกต่างกันไปค่ะ ข้อ สี่ นะคะ สุดท้ายแล้วราคาของแต่ละแอปค่ะ จากในภาพนะคะจะเห็นได้ว่าราคาแบบบุคคลธรรมดาหนึ่ง Account จะมีราคาที่ใกล้เคียงกันเลย แต่ของ JOOX นะคะจะแตกต่างออกไปเป็นราคาแบบเหมารายเดือนหรือรายปี ก็จะมีราคาที่ถูกลงมากว่าหน่อยค่ะ มาดูข้อแตกต่างของแอปอื่นๆบ้างนะคะ อย่าง Apple Music เนี่ยจะมีให้ทดลองใช้ฟรีได้ สาม เดือน หลังจากนั้นนะคะจะต้องสมัครสมาชิกนะคะ และเขาก็จะมีราคานักศึกษามาให้ด้วย และบางทีนะคะก็จะมีออกโปรโมชั่นมาอย่างเช่นใช้ สาม เดือน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ก็ต้องคอยติดตามดูกันไปนะคะ ส่วน Spotify กับ JOOX นะคะจะเปิดให้ใช้ฟรีแต่มีข้อจำกัดอยู่ค่ะ อย่าง Spotify นะคะสามารถฟังได้แต่ว่าเลือกเพลงฟังเองไม่ได้ค่ะ และ JOOX นะคะสามารถฟังได้แค่บางเพลงเท่านั้น ถ้าจะฟังทั้งหมดต้องเป็น วี ไอ พี ค่ะ และ YouTube Music นะคะ ถ้าใช้ฟรีจะเหมือนกับใช้แอป YouTube เลย คือเปิดมาเป็นวิดีโอนะคะ แล้วก็ไม่สามารถปิดหน้าแอปได้ ซึ่งถ้าใครอยากจะสมัคร YouTube Music Premium นะคะ แบบเดี่ยวๆเนี่ยเติ้ลว่าราคาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไปซื้อ YouTube Premium เลยดีกว่า แล้วเขาก็จะแถม YouTube Music Premium มาให้เราด้วยค่ะ และทั้ง สาม แอปนะคะ Apple Music YouTube Music แล้วก็ Spotify เนี่ยสามารถซื้อแพ็กเกจ Family แล้วมาหารกับเพื่อนได้นะคะ แต่ของ Spotify เนี่ยเขาจะระบุเจาะจงนิดหน่อยว่าจะต้องเป็นครอบครัวที่อยู่ในบ้านเดียวกันเท่านั้น ซึ่งถ้าเราหาคนหารได้แล้วนะคะ บอกเลยว่าราคาต่อเดือนเนี่ยถูกมากๆ ตกคนละประมาณ สามสิบ กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าจะแอปไหนเนี่ยก่อนที่เราจะตัดสินใจ subscription บอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากๆในการเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าไปอ่านรายละเอียดให้ดีก่อนหรือว่าไปทดลองใช้งานก่อนก็ได้ คลิปนี้นะคะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นจากทางเติ้ลเท่านั้นเอง เพื่อนๆคนไหนนะคะ ใช้แอปไหนอยู่ชอบแอปไหนเป็นพิเศษ เราก็ชอบเพราะอะไรใช้เพราะอะไรเนี่ยแอปอื่นๆนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ พูดคุยกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปด้วย วันนี้เติ้ลไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย